สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวของเรานะคะ
ครอบครัวของฉัน พ่อ แม่ พี่ น้อง ตัวฉัน
นั่นใคร
พ่อ แม่ พี่ น้อง ฉันมีพี่สองคน ฉันมีน้องหนึ่งคน
ผมมีน้องสองคน ผมมีพี่หนึ่งคน เธอมีพี่ไหมครับ
มีค่ะ
เธอมีพี่กี่คนครับ
ฉันมีพี่สองคนค่ะ
เธอมีน้องไหมครับ
ฉันมีน้องหนึ่งคนค่ะ
พ่ออ้วน แม่ผอม พี่สูง น้องเตี้ย จำกันได้ไหมเอ่ย แล้วอย่าลืมทบทวนกันบ่อยๆ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ